สวัสดีค่ะ ไม่รู้เหมือนกันอะ วันนี้เราอยู่กับเพลนะคะเรา
สวัสดีค่ะ
เรากำลังจะไปที่
บ้านเออเชน
บ้านเออเชตเสร็จแล้วเราจะไปเข้ามาเข้ามากัน
เราก็จะไป Winter Wonderland กันนะคะ
Winter Wonderland
เย้
วันพุธที่เหมือนไม่มีเรียน
เออ แต่ก็ไม่มีจริงๆนะวันพุธ
เออไม่มีเหมือนกันด้วยวันนี้มีแค่ไอไปส่งงานเฉยๆ
ไปไม่ไป
จ้า
เรากำลังเดินไป ห้องของเออเชไม่กล้าพูดเฮ้ยกลิ่นหอมมากอะไอ้ว่ามันเริ่มหอมแล้วได้กลิ่นปะ ไอ้ว่ามันเหม็นนะ จริง กลิ่นแบบอาหารติ๊งหน่องติ๊งหน่อง โอ้ย ชอบชอบ
รีบจัง
ฮัลโหล
ฮัลโหล
แล้วมึงยังจะกดดังอีก
อุ้ยหอม
ไอ้บอกแล้วว่าคือกลิ่นอาหาร
ไปถอดรองเท้าไปถอดรองเท้า
โอเค โอเค
พอแล้ว
ไหน ไหนว่าใบกะเพรา
อยู่ในนั้นน่ะ
นี่ไง เล็ก
มีอีกเว้ยมีอีกจานอันนี้คือเผ็ด
อุ้ย
มันมีสองแบบนะอันนี้คือเผ็ด
หอมมากเลยอ่ะหอมมากเลยอ่ะ
นี่คือไม่เผ็ด
สวัสดีค่ะเปิดไงวะ ตอนนี้นะคะเรามีเชฟอยู่ทั้งหมดสามคนนะคะพบกับเชฟคนแรกเชฟ kamils คนที่สองค่ะ
จริง
เชฟเบอ
อันนี้ได้เฮ้ยได้ฮะ
ร์ เชฟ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 เออเชฟค่ะ
อันนี้ได้อันนี้ได้อยู่
อีกคนนึงก็คือเชฟซันนี่
อันนี้ได้อยู่
ส่วนคนนั้นเรากินใช่ไหมคะ
รอแดก
ลองชิมดู
เมนูของเราวันนี้คือไข่เจียวกุ้งสด
นี่พอได้อยู่
กุ้งสับเว้ย
เอออันนี้มีความเป็น
กุ้งสับ
เฮ้ยมาถ่ายถ่ายเฮ้ยกูถ่ายกูถ่ายไอจีนะกูถ่ายไอจี
ความนิดนึง
กุ้งไข่เจียว
เฮ้ยเซนกูถ่ายไอจี
Say hi ค่ะ
ถ่ายไม่ทัน อยู่
โอ้โห
ไม่
ซีอิ๊วกี่สีซีอิ๊ว
มีมีมีดที่ไม่ใช่แบบนี้ป่ะ
ไม่มีมีอย่างนะ
มีด
แกมีมีแค่อันเดียวเองเหรอ
มีมีดแบบอีกอันหนึ่งที่มันแต่มันมันแบบอันเล็กที่ไว้ปอกผลไม้
อ๋อ
พอแล้วปะเฮ้ยฟองเอาลงจานไงวะ ถ้ามึงจะเอาอีกด้านหนึ่งอะพออีกด้านหนึ่งคือสดใช่ปะ
เอาอีกด้านหนึ่งเอาอีกด้านหนึ่งเอาอีกด้านหนึ่ง
ก็ก็ก็พลิกอีกด้านหนึ่ง
เอาอีกด้านหนึ่ง
มึงพลิกดิ ไม่ใหญ่
ขอเอาแบบอะไรนะทำมาไฟหน่อย
เออเออเอออันนี้อันนี้ลง
โอ้ ยเออด้านนี้ดูดี
ก็คือแบรนด์ที่หรูที่สุดแล้วบ้านในตระกูลซุปเปอร์กันต่อ
แพงสุดแล้วอะ
อะไรนะ
มีดหนึ่งสกอร์ไม่ได้เลยเว้ย
อะไรนะ
อะไรกินอะไรอยู่เนี่ย
มัฟฟิน
ด้วยนะ
อ๋อ อะไร อะไรอะ
อะไรนะ
อะไรอะ
มาเฟีย
มันพูดอะไรวะ
กูไม่รู้เหมือนกัน
อืม อันนี้คือซอสอะไรอ่ะ
เทเรียกิ
อืม
เอาเอาหยิบไปวางนี่หยิบมาวางในนี้
นึ่งเหรอ
ไมโครเวฟไมโครเวฟแม่ง
ฮะมันจะสุกเหรอ
มัน
มันจะนานปะ
มันอร่อยสี่นาทีสี่นาทีห้าสี่นาทีครึ่ง
มันจะสุกเหรอ
กินทุกเช้ามึงรอดูแม่งอร่อย
กินทุกเช้าได้โอ้โหชีวิตเราคนเรานะกินแซลมอนทุกเช้ากูนี่ไข่ต้มยังไม่มีเวลา
มันหมุนมันเอ๊ะอ๋อ
มัน delete ไม่ได้วะ story
เสร็จละไอ้นี่มีไข่นะมึงเห็นนะข้างหลังนะมันมีไข่ติดอยู่เต็มไปหมดไอ้ไอ้ที่จับอ่ะที่มึงจับ
ตะหลิว
โอ้โหร้อนแล้ว
กระทะไม่แข็งไข่ติด
นี่ใช้ไม่ได้เลย
ไม่ไม่ช็อป
ไปไป
ช็อปแต่ไม่ต้องละเอียด
เออ
winter เริ่ม winter มันปิดกี่โมงวะ
ทุ่มหนึ่งไม่เหรอ
มันเริ่มปิดสี่ทุ่มเริ่มทุ่มหนึ่ง
ไม่ปิดทุ่มว่ะ
หนึ่งสองสาม
จึงแซลมอนไมโครเวฟสี่นาทีครึ่ง
อร่อยเลยกูกินบ่อยที่เฮีย
แล้วแกเอาไอ้ที่ต้มนี้มาจากไหนอ่ะ
ฮะ
ที่นึ่งอ่ะเฮ้ยมันสุกนะเว้ย เฮ้ย
น่ากินว่ะ
ไม่อร่อยไหม
เอาสิ
คล้ายๆอาหารจีนป่ะแบบตรงๆนึ่ง
เออนึ่งๆ
ปลาปลานึ่ง
ไอ้เหี้ยปลาต้มอาหารไทยอ่ะ
ติ่มซ
หอมใช้ได้อยู่แล้ว
โอ้ยหิวเหมือนกัน
ำเสร็จแล้วป่ะค่ะเหลือแค่สเต็กกับไข่ดาวใช่ไหม
ใช่
อุ้ยเหี้ยเหี้ยมันมีมันมีน้ำอยู่แบบ
อ๋อไม่เทน้ำออกก่อนนะ
ได้ได้รอให้มันแบบเผ็ด
ไม่เหี้ย
อะไรที่เจข้างในข้างในอยู่ได้
เอาเนยเอาเนยกลับไว้ในตู้เย็นก่อนเนยไม่ต้องใช้เยอะ
หิวแล้ว
คือสุดท้ายน้ำมันมันจะออกไปเองเว้ยมัน
งั้นพลิกไปก็ได้อันนี้มันมัน
พลิกไปเลยเนาะ
เพราะไงมัน
ไม่งั้นข้างบนมันไม่สุกอ่ะเผ็ดปะ
แม่งขาวเลย
ไอ้ไข่ไข่เป็ดอร่อยกว่าไม่ใช่เหรอ
ก็นี่ไงไข่ดาวแบบไข่ดาวกินกับกะเพราที่ไทยอ่ะเขาก็กินกันอย่างงี้ป่ะทางพริกจริงๆว่าที่ไทยมันกินไข่ดาวไข่ดาวไข่เจียวไข่ดาวพริกเว้ย
แล้วแต่ร้านนะ
ไอ้เหี้ย
กูเห็นเลยอ่ะ
ไอ้ตัวไม่พริกอ่ะ
เออไม่ต้องจับไว้ก็ได้
ชอบให้เป็นไข่ไข่ขาววุ้นด้วย
ได้ได้ได้
ได้แล้ว
เฮ้ยไข่ขาววุ้นอยู่
กำลังให้ไข่ขาววุ้นด้วยว่าจะชอบหยุย
ฟองวะ
ใส่ใส่น้ำมันเพิ่ม
อ่า
เห็นไหมกูพอดีเว้ย
ขอด้วยดิ
มีเดียม
กูไม่ได้ทำอะไรเลย
แต่แม่งไม่แรง
ด้วยเอ้า
ไม่แรง
ลงลงลง
เออเออ
อย่าเพิ่งยังไม่ร้อนยังไม่ร้อน
ร้อนแล้วร้อนแล้ว
ร้อนแล้วควันขึ้น
ร้อนแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อยู่โยนไข่ทำไม
ร้อนที่ที่เรามึงใส่ถ้วยก่อนแล้วก็เทลงไป
เฮ้ยแต่เว้ยอันนี้ไม่แตกเว้ย
ได้ไงอยู่ตรงเออ
แต่ข้างล่างมันจะเกรียมแต่ข้างล่างเกรียมดีไงชอบ
พริกก็ได้พริกก็ได้
ไม่พลิกไม่ได้
ไม่ต้องพลิกไม่ต้องพลิกแล้วได้
แค่นี้พอแล้วมึงได้แล้วมึงได้แล้วมึงได้แล้ว
ไม่อีกนิดนึงอีกนิดนึงไข่แดงไข่แดงมันไอ้นี่เกินไปมันดิบเกินไปไข่แดงดิบเกินไป
อร่อยเว้ย
คือต้องการอีกเหรอ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ไม่ต้องสุกขนาดนั้นได้
เอาแล้ว
ได้
อีกนิดนึงโอเคโอเค
ได้แล้วมึงข้างล่างมันสุกไปแล้ว
ไอไม่กินแล้วอันนั้นไอจะกิน
ทำไมยังไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่มันเยอะเกินอ่ะดูดิมันยังขยับได้อยู่เลยอ่ะ
ขยับได้
อะไรวะเนี่ย
ไอชอบเขาขยับได้อะ
ต้องเปิด
ไปหมดแล้ว
ไปเถอะไปเถอะหิวข้าวแล้ว
เรียบร้อย
ร้อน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 
อร่อยปะไข่เจียว กุ้งกุ้งแม่งอย่างเยอะอะเคี่ยกุ้งแม่งแปดตัว
เออชอบพูดคำหยาบอะขี้เกียจบีบ
มิวครับ
อร่อยไหมไข่ดาว สด
ก็เยี่ยมเดิม
ๆ กินได้ด้วยเหรอวะใกล้หมดแล้วทุกคนคุยช่วยป่ะ
ไม่อะไรไม่อะไรไม่อะไรชิว
งั้นยืนให้กำลังใจ
ยินดูจังหวะ
เย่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 เออสู้สู้เออสู้ตาย
ไอ้ก็จะ
ฮะอะไร
ที่เป็นไปได้เป็นไปด้วยรักแต่อาจจะขี้หึงเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป
ตอนนี้เรากำลังเดินไป Winter Wonderland แล้วนะคะ
แพนกล้องไปค่ะ แพนกล้องไป
ตอน
ตอนนั้นพี่ลีน่าอยู่ตรงไหนมันก็ต้องโทรไปหา
นี่ทางเข้า
ป้าหนึ่งโกเกต
อันนั้นคือสูงมากซันนี่ซันนี่เล่นอันนั้นเปล่า อันนั้นเปล่าอันนั้นเปล่า
กล้าเล่นเหรอวะ
อันนั้นอะ
เล่นสิครับ
โอ้โห
เคยเล่นแล้วครั้งหนึ่งเสียวมาก
จริงปะเคยเล่นด้วยเหรอวะ มันมีอีกอันหนึ่งอ่ะ อันที่มันเป็นแบบติ้วๆอ่ะ
ตอนนี้นะคะ
ออกมาคุณลืมคิดเลย
เราเหลือกันแค่หกคน
เราเริ่มต้นด้วยหกคน
เออเราเริ่มต้นด้วยหกคน
หกคน
เดี๋ยวเรา
เราจะไปเจอคนอื่น
จะไปเจอคนอื่นเราก็จะเป็นยังไง
เดี๋ยวเรา
ไม่
ต่อนะ
ปัญหาไม่ใช่อยู่ที่มัน
ใช่ค่ะ เราจะไปติ๊กให้หมดวันนี้
มันไม่
เราก็ติ๊กไปแล้วเยอะ
มันไม่ให้สัญญาณตอนมัน drop ไม่แย่คือมันมันมันไม่ให้สัญญาณตอนมัน drop เว้ย
ไม่ให้สัญญาณ อ๋อ
ไม่มีไม่มี
คือมันแบบอยู่ๆก็จบเลยใช่ไหม
ใช่มันคือแบบอยู่ดีก็ drop
มันมีอีกอันหนึงที่มันเป็นอย่างเงี้ยนั่นน่ะอันนั้นน่ะอยู่เล่นเปล่า อันที่อยู่ข้างๆอ่ะ
มากไปแล้วแบบ
ไอ้อย่างเงี้ย
ลงมาทุกคนแบบจะกลับบ้านอะไม่ไหว
จริงเหรอ
คือมันไม่ได้เสียวแต่มันจะอ้วกบนหัวชิงช้าสวรรค์ขึ้นได้กี่คนอะต่อครั้ง
เออ
สอง
หกปะ
เราไปขึ้นชิงช้าสวรรค์ได้หกคน
ก็โทรหาพี่ลีน่าข้างบนพอดี มีค่าเข้าด้วยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เขา
ค่าตั๋วตั๋ว
ตรวจตรวจ
อ๋ออ๋อ
เขาโดนกระเป๋าอยู่
จะพาไปเปิดโลก ไม่เล่นสักอย่างอ่ะ ยิงมาแล้วนะคะ อันนี้มีคน
จะกลายเป็นขาประจำแล้วนะคะขาประจำของบล็อก
โอ้ยต้องอยู่อยู่ดีก็ขยันนิดนึง
หัวคงขาดไปแล้วอะ เฟรมปะ หมดเฟรมแล้ว
น่าจะไม่อยู่น่าจะอยู่ นี่ทุกคน ฮัลโหลแอร์บอสมาแล้ว แล้วพวกนี้ไม่ใช่เพื่อนเหรอ อะไรวะ
แก๊งกระโดดอ่ะ
อยู่จะให้แล้วดิ ไอไม่มีทางเล่นอันนี้แน่ๆ เอ้าอยู่จะเล่นไม่ใช่เหรอ โอ้ my god โอ้ยแค่เห็นอะไรก็จะแบบ
นี่เราถ่ายคลิปพวกเนี้ย
ไอ้ว่าขึ้นไปนี่อ้วกอ่ะเอาเมื่อกี้ยูจะเล่นสี่คน
มิวเราไปเล่น
อะไรอะไร
พี่เขากำลังหาคนอีกสี่คน
เราต้องแอบ
เราต้องแอบเว้ย
แอบเนียน
ไอ้เหี้ยสูง
Yes Boom Yes Boom zero
เฮ้ย
ศูนย์
โอ้ยเหี้ยยากอ่ะ
No
อีกอันเดียวอีกอันเดียวก็ไม่ได้แล้วมันต้องได้โอ้ไม่ได้
ไอ้บูม
ช่องเดิม
ไอ้
หมดแล้ว
คือมึงเปิดดีมาก
อยู่
เฮ้ยอะไร
อะไรวะ
ศูนย์ศูนย์ อันนี้เปิดเนี่ยแล้วเฮ้ยสามสามสาม
อยู่
โอ้ย อันเดียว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 
เสร็จแล้ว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 
เจ็ดแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เจ็ดแล้ววะ
แปด ตรงกลางเลยตรงกลาง That's eight. I do math. กูทำ
ได้ปะ มิว
มิว
เอาตัวไหน
มิวชอบดำไม่ใช่หรออันนี้ว่าอันนี้สวยอะ
No สีธรรมดาอันนู้น อันนู้นอันนู้นคริสต์มาสใส่หมวกน่ารักเฮ้ยตัวนี้ no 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 can we change
เฮ้ยมิว อันนั้นมันเมียนเปล่า แฮชแท็กเมียนโอ้โหมองเห็นเหรอ
ไม่รู้อ่ะ ซูมไม่ได้ แต่บอสอยู่ข้างบนนะคะ บอสเป็นไงบ้าง โอ้ ไม่มีใครกรีดเลยอ่ะ
เล่นฝั่งนู้น
หรือเขากรีดแล้วเราไม่ได้ยิน โอ้ ไป ได้อยู่แฮะ
อันนี้คือสิ่งที่ต้องกินถ้าไป Winter Wonderland นะคะ ชูโรสที่นี่อร่อยมาก ต้องกิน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 
ได้นะ ออกไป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  แอบถ่ายเหรอเราอ่ะ
นี่
เฮ้ยเก๊กอีกรอบหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยไอ้มาหนึ่งนะให้
เนี่ยมึงมาถ่ายมึงมาถ่ายแชร์ที่นี่ดีกว่า
หนึ่งสอง
ที่นี่ต้องทำหน้าหื่นด้วยเหรอ
รถไฟเหาะอันนี้ชื่อ Looping นะคะตีลังกาห้ารอบ ถ้าใครชอบก็ลองมาเล่นกันดูได้ แต่มิวขอบายแล้วกันค่ะ
มองไม่ออกมองไม่ทันอ่ะ อันนี้ดีกว่าอีกนะใกล้กว่าโกโก้มันใหญ่ไปอ่ะ ไม่เล่นอยู่แล้วไม่เล่นแน่นอนน่ากลัวมาก โอ้ย
มิวดูมันช้ามากเลยเว้ย
เดี๋ยวมันลงมาไง
ไม่เดี๋ยวยูดูมันลงเว้ยมันช้ามากเลย
ไอ้แค่ขึ้นไปถึงครึ่งทางก็ไม่อยากขึ้นแล้ว ไม่ขึ้น
Close the security bars and off we go again. Here we go once more, ladies and gentlemen. I have a bad message for you and I have a good message for you. The bad message is no matter how much you try, you can't get out anymore. And the good message is, oh, there is no good message. Good luck.
ไอ้เหี้ยตาวอ
เอาเหี้ยไอ้ว่าเขาไม่กลัวจริงเว้ยแต่ว่าเป็น
เรื่องความสูง
แต่มันก็ขึ้นได้อะ
It's always a bit strange when men take selfies. I have to make a long selfie of myself because if I don't recognize myself anymore, I remember how I looked like before I entered this tower. So here we are again, ladies and gentlemen. Those people up there are floating eighty-five meters above us, or let's say two hundred seventy-eight point five nine four three feet.
Uno, uno, tre, cinque, tre, uno.
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย โคตรน่ากลัว โอ้ย
So it's time to drop them, ladies and gentlemen. Put your mobile phones up because they are coming down to the ground again.
ไอ้เหี้ยตัดตายสัตว์
You made it, you did it, you survived. Most craziest ride. Thank you so much for riding with us. It was a real pleasure to have you as my guests.
เสียวป่ะ
Oh, perfect.
เสียวป่ะ
มิวมิวขอแว่นได้ปะ Thank you เฮียหัวใจจะวาย
Ladies and gentlemen, there are only a few rides now that we can do.